สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาจารย์เคนโดเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกล์รายวัน ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆครับอาจารย์ได้ขออนุญาตพาไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับที่อาจารย์ให้ไว้ที่ช่องบอลฟุตบอลสเต็ปสองของพวกเรานะครับเมื่อวานสเต็ปสองของเราไม่แตกนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับได้ตัวเสียตัวครับ เมื่อวานนี้ที่ช่องบอลสเต็ปสองของพวกเราเป็นอย่างไรครับก็คู่แรกนะครับเคตาเฟ่พบกับแอตมาดริดคู่นี้อาจารย์ให้ต่อแอตเลติโกมาดริดนะครับหน้าครึ่งควบลูกลบสิบคู่นี้ผลปรากฏจบที่แอตมาดริดชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับได้กินครึ่งครับก็ยินดีด้วยใครไปแยกเดี่ยวส่วนคู่ที่สองอาจารย์ให้ลองอ่าฟรีออนะครับอ่าระหว่างฟรีออกับอินเตอร์อาจารย์ให้ลองฟรีออครับหน้าครึ่งอินเตอร์ต่อครึ่งลูกลบสิบคู่นี้ก็อินเตอร์ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับสเต็ปสองของเราไม่ผ่านนะครับเมื่อวานต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนสเต็ปสามเมื่อวานใครตามที่ช่องบอลสเต็ปสามเมื่อวานแตกนะครับยินดีด้วยครับโอ้เมื่อวานนี้อาจารย์ให้เบนฟอร์ดให้ควีนปาร์คแล้วก็ให้ลิเวอร์พูลนะครับแตกครับกินเต็มทั้งสามตัวเลยนะครับยินดีด้วยนะครับแต่เมื่อวานนี้ค่ะที่แยกเดี่ยวตัวเดียวอาจารย์ก็ให้ ที่ไอ้นี่นะครับที่ห้อง วี ไอ พี นะครับต้องขอไปอ่าที่ห้อง วี ไอ พี เมื่อวานนี้อาจารย์ให้ต่อแอตเลติโกมาดริดตัวเดียวนะครับใครที่ติดตามอาจารย์อยู่ในห้อง วี ไอ พี ก็ยินดีด้วยนะครับเมื่อวานนี้ตัว วี ไอ พี แตกกินครึ่งนะครับอ่าเมื่อวานสเต็ปสามหน้าไม้แตกแล้วก็ที่ห้อง วี ไอ พี ก็ได้กินครึ่งก็ยินดีกับสมาชิกที่ติดตามอาจารย์อยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับช่วงนี้บอกแล้วว่าอาจารย์สดเหลือเกินนะครับก็ วี ไอ พี กินเข้าทุกวันนะครับแล้วก็สเต็ปก็แตกกันทุกวันเลยนะครับใครอยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี และอยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอดไลน์มาหาอาจารย์ได้เลยนะครับช่วงนี้เคนโดโคตี้เจ็ดแปดเก้าที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้านะครับเพียงแค่ทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลไปที่เดียวกับอาจารย์หรือร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้นะครับก็แอดไลน์มาได้ที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนที่หน้า Facebook ก็เช่นเคยครับเคนโดโคตี้นะครับ สำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกล์รายวันวันนี้อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษนะครับวันนี้สองคู่สองตัวเช่นเคยนะครับฟุตบอลสเต็ปสองก็คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างแมนยูพบกับเวสต์แฮมครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่ห้าส่วนคู่ที่สองก็เชลซีพบกับแอสตันวิลล่านะครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวไปดูฟอร์มของทั้งคู่เลยนะครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้เริ่มกันที่คู่แรกครับแมนยูพบกับเวสต์แฮมครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของเจ้าบ้านแมนยูครับพวกเขาก็มีชนะให้กับลีดนะครับ ห้าประตูต่อหนึ่งเสมอเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งต่อหนึ่งชนะวูฟหนึ่งต่อศูนย์ชนะนิวคาสเซิลสี่ต่อหนึ่งแพ้ยังบอยสองต่อหนึ่งและครั้งสุดท้ายล่าสุดชนะเวสต์แฮมนี่ครับสองประตูต่อหนึ่งครับก็เป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดนะครับก็ของเวสต์แฮมก็มีชนะนิวคาสเซิลสี่ต่อสองชนะเลสเตอร์สี่ต่อหนึ่งอ่าเสมอพาเลซสองสองครับ เสมอเซาท์แฮมป์ตันศูนย์ต่อศูนย์ชนะดีนาโมซาเกร็บครับสองต่อศูนย์และครั้งท้ายล่าสุดนี่ครับแพ้ให้กับแมนยูหนึ่งต่อสองครับก็เป็นการชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูก็เป็นเวสต์แฮมชนะ สองศูนย์ เสมอ หนึ่งหนึ่ง แมนยูชนะ สามหนึ่ง แมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ แมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ และครั้งสุดท้ายล่าสุดนี่ครับที่เจอกันสิบเก้าเดือนเก้าปีสองหนึ่งนะครับเมื่อสองวันที่แล้วนี่เองครับ ก็เป็นแมนยูบุกไปชนะเวสต์แฮมได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับคือจับเหมือนกันนะครับวันนั้นก็ เป็นแมนยูชนะไปสี่ครั้งนะครับเวสต์แฮมชนะได้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับทั้งหมดหกครั้ง ส่วนตารางการแข่งขันออกไม่มีครับเพราะว่าวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยนะครับเดี๋ยวส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหน ไปดูที่ราคากันได้เลยครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้แมนยูนะครับเป็นต่ออ่าหนึ่งลูกนะครับแมนยูเป็นต่อหนึ่งลูกบวกสิบครับหนึ่งลูกบวกเก้าสิบอยู่ต่อกับแมนยู เสียน้ำแปดสองครับได้แปดสองเสียเต็มส่วนอยู่รองเวสต์แฮมได้เต็มเสียเก้าสิบครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลบสิบนะครับสองลูกครึ่งควบสามลบเก้าเก้าอยู่ต่อกับสูงเสียน้ำเก้าหนึ่งครับ อ่าได้เก้าหนึ่งเสียเต็มนะครับส่วนอยู่รองต่ำก็ได้เก้าเก้าเสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาที่แมนยูเป็นต่อครึ่งลูกลบห้าครึ่งลูกลบเจ็ดเก้าอยู่ต่อกับแมนยูครึ่งแรกนะครับ ได้เต็มเสียแปดเก้าครับส่วนอยู่รองเวสต์แฮมครึ่งแรกก็ได้เจ็ดเก้าเสียเต็มครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกขาวนะครับหนึ่งลูกบวกเก้าสามอยู่ต่อสูงครึ่งแรกนะครับก็ เสียน้ำแปดสามครับได้แปดสามเสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เต็มเสียเก้าสามครับนี่คือสี่สิบห้านาทีนะครับอาจารย์ขออนุญาตเพื่อนๆสมาชิกนะครับเพราะว่าแจ้งไว้ทุกๆวันครับเพราะว่ามีสมาชิกหลายๆท่านก็ยังไม่เข้าใจนะครับในในการเข้าและเล่นแบบนี้นะครับก็ทางขวามือสี่สิบห้านาทีได้เสียเลยทางซ้ายมือถึงคือเก้าสิบนาทีถึงได้เสียนะครับส่วนน้ำแดงได้เต็มอย่างเดียวนะครับกดไปได้เต็มอย่างเดียวเสียตามตัวเลขส่วนน้ำดำๆก็คือได้ตามตัวเลขแล้วก็เสียเต็มนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองเวสต์แฮมไปดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่นะครับค่อนข้างสูสีกันทีเดียวนะครับกับแมนยูนะครับนัดที่แล้วที่ไปเยือนเวสต์แฮมนะครับเมื่อสองวันที่แล้วก็โหกว่าจะชนะได้หืดจับนะครับวันนี้เปิดเลทเปิดมาให้แมนยูเป็นต่อถึงหนึ่งลูกบวกสิบเลยนะครับอาจารย์สูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลบสิบแบบนี้อาจารย์มองว่าถือว่าแพงไปนิดนะครับกับฟุตบอลถ้วยนะครับโอกาสที่จะเสมอกันในเวลาวันนี้ก็มีเยอะนะครับ อาจารย์นึงมองว่าครับวันนี้กับราคาออกมาแบบนี้นะครับ ฟอร์มหกนัดหลังสุดแมนยูชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็จริงครับส่วนฟอร์มเวสต์แฮมก็ไม่ขี้เหร่นะครับเวสต์แฮมหกเกมหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งกับราคาหนึ่งลูกบวกสิบวันนี้อาจารย์มองว่าแพงไปครับโอกาสเต็มที่แมนยูก็เบียดชนะเองนะครับไม่ถึงกับยิงขาดนะครับแต่โอกาสที่จะเสมอกันในเวลา ศูนย์ศูนย์ เป็นไปได้เยอะนะครับหรือว่า หนึ่งหนึ่ง นี่ครับอาจารย์จึงมองว่าวันนี้น่าลองนะครับกับราคาหนึ่งลูกถือว่าแพงไปครับจึงเลือกว่าให้ลองเวสต์แฮมไปดีกว่าครับคู่นี้ ครับเพื่อนๆครับท่านไหนนะครับที่อยากดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้นะครับที่ว่าอาจารย์เปิดหน้าน้ำให้ดูก็แอดไลน์ไปได้ที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า นะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้านะครับ ก็มีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์หรือว่า อยากแลกเปลี่ยนทัศนคติกับอาจารย์นะแบบ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาได้ที่ เคนโดโกตี้ เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้านะครับส่วนคู่สุดท้ายวันนี้ครับคู่ที่สองก็เป็นการพบกันระหว่างเชลซีพบกับแอสตันวิลล่านะครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับเจอก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้เริ่มกันที่เชลซีเจ้าบ้านครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็มี ชนะพาเลซนะครับสามต่อศูนย์ชนะอาร์เซนอลสองต่อศูนย์ เสมอลิเวอร์พูลหนึ่งต่อหนึ่งชนะวิลล่าสามต่อศูนย์ชนะเซนต์ปีเตอร์เบิร์กหนึ่งต่อศูนย์แล้วก็ครั้งล่าสุดครับชนะสเปอร์สามต่อศูนย์ก็เป็นการชนะห้าเสมอหนึ่งครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดของวิลล่าครับพวกเขาก็มีแพ้วัตฟอร์ด สามสอง ชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ ชนะบาโลนะครับหกต่อศูนย์ เสมอเบนฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง แพ้เชลซี สามต่อศูนย์ และครั้งล่าสุดครับชนะเอเวอร์ตัน สามประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูเป็นเชลซีชนะ สี่ศูนย์ เชลซีชนะ สองหนึ่ง เชลซีชนะ สองหนึ่ง เสมอ หนึ่งหนึ่ง วิลล่าชนะ สองหนึ่ง และครั้งสุดท้ายล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด เดือนเก้าปี สองหนึ่งนี่ครับ เป็นเชลซีชนะวิลล่าไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ เจอกันหกครั้งก็เป็นเชลซีชนะไปสี่วิลล่าชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนก็ไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เรทเปิดมาวันนี้ครับให้เชลซีนะครับเป็นต่อ ลูกควบลูกครึ่งลบสิบครับลูกควบลูกครึ่งลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นี่ครับอยู่ต่อกับเชลซีเสียน้ำเก้าสิบสองนะครับได้เก้าสิบสองเสียเต็มส่วนอยู่รองวิลล่าได้เต็มเสียเต็มนะครับน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลบสิบครับสองลูกครึ่งควบสามลบเก้าสิบเอ็ดอยู่ต่อกับสูงนะครับเสียน้ำเก้าสิบเก้าครับได้เก้าสิบเก้าเสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำได้เก้าสิบเอ็ดเสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกเปิดมาที่เชลซีเป็นต่อครึ่งลูกลบสิบครับครึ่งลูกลบเก้าสิบสองอยู่ต่อกับเชลซีครึ่งแรกเสียน้ำเก้าสิบแปดนะครับได้เก้าสิบแปดเสียเต็มส่วนอยู่รองวิลล่าครึ่งแรกได้เก้าสิบสองเสียเต็มครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกขาวครับหนึ่งลูกบวกเก้าสิบสองอยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกก็เสียน้ำแปดสิบสองนะครับได้แปดสิบสองเสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เต็มเสียเก้าสิบสองครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองแอสตันวิลล่าไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่นะครับก็ เป็นเชลซีที่ทำได้ดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่านะครับวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยอย่างที่บอกครับให้เชลซีเป็นต่อถึงลูกควบลูกครึ่งลบสิบแบบนี้นะครับวันนี้เชลซีน่าจะ rotation นักเตะนะครับใช้นักเตะสำรองลงเยอะก็ดูแล้วไม่น่าจะยิงขาดนะช่วงหลังนี่เชลซีชนะใครก็ บางทีก็ไม่ได้ขาดนะครับส่วนวิลล่านะครับค่อนข้างเหนียวแน่นพอสมควรนะครับอ่า สองสามนัดหลังสุดมาพวกเขาก็ถือว่าใช้ได้ถึงว่านัดที่แล้วเพิ่งจะแพ้เชลซีมาก็จริงนะครับแต่ว่าอาจารย์ก็ยังมองว่าวันนี้ไม่น่าจะยิงขาดนะครับเชลซีก็อาจจะชนะสักหนึ่งเม็ดนะครับเฉือนชนะไปสัก หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง แบบนี้ครับอาจารย์จึงเลือกว่าน่าลองวิลล่ามากครับเพราะว่านัดสุดท้ายแล้ววิลล่าทำได้สวยงามเลยครับอ่าเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันไปสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับ ก่อนหน้านั้นก็แพ้เชลซีมา สามศูนย์ ก็จริงนะครับแล้วก็เสมอเบรนท์ฟอร์ดมาก่อนนะครับ หนึ่งหนึ่ง อาจารย์มองว่าวิลล่าปีนี้พวกเขาฟอร์มมาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับกับราคาออกมาวันนี้ให้เชลซีเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งลบสิบแบบนี้อาจารย์มองว่าน่าลองมากครับโอกาสที่จะได้กินครึ่งก็ยังมีนะครับหรือไม่ก็อาจจะเสมอเสมอในเวลาก็เป็นไปได้นะครับอาจารย์จึงเลือกว่าให้ลองวิลล่าดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวันของพวกเรานะครับก็คือให้ลองเวสต์แฮมและให้ลองวิลล่าไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์นะครับเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับที่ใต้คลิปครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับหรือว่าท่านไหนนะครับที่อยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์นะครับหรืออยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี ก็แอดไลน์กันมาได้ที่ เคนโดโกตี้ เจ็ดแปดเก้า ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้า เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์นะครับหรือว่าเข้าร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้ก็แอดไลน์มาได้ที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า นะครับมีแอดนำหน้าด้วยครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยครับในนั้นแอดกันเข้าไปได้เลยครับสำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวันผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับออกจากบ้านก็อย่าลืมนะครับใส่แมสแล้วก็พกเจลกันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ